สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยข้อมูลมันเยอะมาก แล้วก็มันอย่างที่ผมบอกมันคือหนังซ้อนหนัง มันมีการเล่าเรื่องภายในตัวภาพยนตร์อีกทีหนึ่งแล้วก็จะมีการโยนไปโยนกลับระหว่างอดีตปัจจุบันอนาคต แล้วมันก็มีการโยงของในตัว subplot ก็คือในตัวหนังภายในหนังที่มันมีการโยงกันเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูหนังเรื่องนี้คือต้องตั้งใจดูตั้งแต่แรกจนจบ จะแบบเดี๋ยวสักพักหนึ่งหยิบมือถือมาดูส่ง SMS ส่งไลน์หาเพื่อน โอ้ยหลับตาแบบใจลอยนึกถึงโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยงานที่ทำค้างเอาไว้คือมันไม่ได้มันต้องดูแล้วมันต้องตั้งใจดูตลอดเวลา การดูหนังก็มีศาสตร์ของมันเหมือนกัน มันก็มีศิลปะในการดู เพราะฉะนั้นดูแบบผ่านๆมันไม่ได้มันต้องดูแล้วต้องคิดตาม คือหนังเรื่องอดัมเนี่ยมันเป็น genre ของมันเองเลยอะเราไม่สามารถที่บอกได้ว่ามันเป็นหนัง horror เป็นหนังผี หรือเป็นหนังรัก หรือเป็นหนังผจญภัย หรือเป็นหนังมันไม่มี category มันเป็น genre ของมันเองเลยคือจะบอกว่าเป็นหนัง art หรือเปล่าก็บอกได้เป็นหนัง art แล้วมันมีหลายอารมณ์ตัวละครเองมันก็มีความกวนๆมีความ weird ของมัน ซึ่งทำให้รสชาติมันค่อนข้างจะเติมเต็มในหนังเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่ชอบดูหนังแล้วดูหนังที่แปลกๆแล้วแม้แต่การเล่าเรื่องผ่านภาพการใช้สีในภาพมุมกล้องต่างๆอะไรอย่างเงี้ยผมดูแล้วแบบเออ weird ดีแปลกดีแปลกดีแต่ว่า weird ในทางที่ดีนะฮะแปลกในทางที่ดี เพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่อยากเห็นอะไรที่ไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านหนังเรื่องนี้มีอะไรใหม่ๆที่ offer คุณเยอะแยะเลยครับเชิญชวนนะเชิญชวน